อ่าครับ มื้อนี้สิพามาแปลง ดอกแซกครับ ดอกแซกให้เป็นฮอน มันสิดังดีบ่มาเบิ่งกันครับสิพาแปลงให้มันเป็นฮอนเอาไปเล่นพิณครับผมฮอนใส่ขยายเสียงไปเล่นพิณครับว่ามันสิดังบ่ดังมาเบิ่งกันครับ นี่ครับกระเจียวถัง คู่ถังครับ มาเป็นปากฮอนครับผม มาปาดหูออกครับ ปาดหูออก ปาดหูออกแล้วก็มาวัด ก้นใส่กันครับ มาวัดผู้กะสิมีวงกลมให้นี่บ่ว่าเฮ็ดอันน้อยอันใหญ่มีพอดีครับนี่เฮาก็ตัดออกครับ เรียบร้อยครับเจาะเจาะแล้วครับ เจาะแล้วเอามาใส่ครับ ประกอบเลยครับ เรามาเบิ่งตอนประกอบแล้วครับเดี๋ยวสิไป test ให้เบิ่ง นี่เดี๋ยวคันน็อตแล้วไป test เบิ่ง ว่ามันสิดังบ่ นี่ครับกะเรียบร้อยแล้วครับ ฮอน คู่ถัง <laughs> มาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดครับ ครับใส่งานในอีหลีครับ แฮสดๆเลยครับ สุดยอดเลย